คำแรก สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณสองครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับหน้าซองของมันครับ แล้วก็มี แล้วก็มีผงนะครับ นี่ ว้าว น่ากินมากเลยนี่ครับ แล้วก็เส้นมาม่าเผ็ดเกาหลี ว้าว เราก็ต้องใส่กันเลยนะครับทุกคน อืมเหนียวมากเลย ใส่ไป หูน่ากินมากเลยทุกคนดูดิ ว้าว ใส่ลงไปใส่ลงไป ใส่มันน่ากินไหมทุกคนมันน่ากินมากเลยนะครับ แล้วก็ใส่อันนี้ครับสาหร่ายใส่ลงไปว้าว ว้าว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 แล้วก็คนนะครับทุกคน อืมก็สีมันก็เป็นแบบนี้นะครับโหกิน ต่อไปครับ เราก็จะมากินกันเลยครับคำแรกมันเผ็ดจริงๆเออเออตอนนี้ขาดน้ำทุกคน ดูนี่ดิดูนี่ดูสีมันดิทุกคนอืม มันเผ็ดมากเลย เนี่ย เราต้องสู้ต่อไป ตอนนี้เราเผ็ดมากเลยเราจะใช้ขนมกิน เราเนี่ยครับเราจะกินคู่กับแตง หนึ่งสอง เราจะกินต่อ ต่อสู้ต่อไป ครับ มันเผ็ดมากเลยทุกคนหนึ่งสอง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ผมขอยอมแพ้ ไม่ไหวจริงๆ ไปแล้ว สวัสดีครับ